คำเตือน อย่าดูถ้าคุณมีภาระทางการเงิน เพราะคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีโอเควันนี้เราก็กลับมากันในเกม เรากลับมาในหน้าเว็บ UFABET นะครับผมเรามาเล่นเกมที่เรารู้จักกันเกมที่เราคุ้นเคยเกมที่เรา ไม่รู้จะเล่นอะไรดีนอกจากเกมนี้นะครับผมแปะเบลไปเลยลุย โอเคนะครับเรามาครั้งนี้เรามาในทุน100นะครับผมอ๋อใช่วันนี้ผมมีของเล่นใหม่เดี๋ยวอาจจะโผล่ขึ้นมานิดหน่อยนะครับไม่ต้องไปสนใจมันเนาะ <laughs> เอาละครับผมก็ฝากกดไลค์ subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งกันด้วยล่ะ เอาละครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ไป let's go เราปรับ bet ไปที่2แล้วก็ลุย แล้วก็นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะครับโอเคมาโอเคป่ะ แล้วก็ <laughs> ลุยดูซิจะมีโอ้ ยากแฮะ เอ้ยฉันลืมใส่ไอ้นี้ฮะไม่เป็นไรฉันเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ ลุยกันเลยนะครับท่านผู้ชม แม่แตกยากจังฮะ ไปต่อถ้าคลิปผมทำขึ้นเพราะ อยากให้ทุกคนนั้นดูคลิปผมดีกว่าไปนั่งเล่นเองนะครับผมมันอาจจะเสียหน่อยมันอาจจะลำบากหน่อยนะเสียเล่นเองมันจะนะ ทุกคนไม่ดูดีนะผมหรอกไปแล้วครับผมมาแล้วยังไงครับยังไงครับยังไงครับมาแล้วยังไง โอเค โอเค ก็โอเคแล้ว ฉันก็ไม่ได้หวังว่าจะแตกเร็วขนาดนั้นนะ แต่ไม่เป็นไรเรารอได้ เราดูกันหน่อยว่าจะแตกไหมนะครับ ไม่แตก แย่ไปไม่เป็นไรเราไปดูกันต่อนะครับ ตอนช่วงที่ผมเล่นคือประมาณช่วง 10 โมงถึง 11 โมงในโดยประมาณนะครับผม ครับโอเคเนาะ อันนี้ผมเพิ่งได้ไมค์มาใหม่ไม่รู้จะไมค์ดีหรือเปล่านะวันนี้ยังไม่ได้ทดลองทดสอบเสียงเลยมาทดสอบเสียงกับไอ้คลิปนี้เนาะโอเค อู้ ไป นะครับ ไปต่อไปต่อ โอ้75แล้วฮะ ฉันเสียเท่าไหร่แล้วเนี่ย แย่จัง ลุยกันต่อนะครับผม ช่วงเวลานี้ก็จริงช่วงนี้เริ่มหน้าเข้าหน้าร้อนก็ทุกคนก็ระวังกันด้วยนะจริงผมพูดมาบ่อยก็เถอะแต่เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วก็ระวังกันหน่อยมันร้อนจริงร้อนมาก เอาละครับผมมาแล้ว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 อ้าวติดแล้วท่านผู้ชมว้าว สุดยอดเลยติดแล้วว้า เอาว้า ติดแล้วนะครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ทุนร้อยเราเสียไปประมาณ45 บาทโดยประมาณนะครับผม เรามาลองดูดิว่ามันจะติดหรือเปล่าเอ้ยต้องมาได้กำไรหรือเปล่า กำไรเท่าไหร่เดี๋ยวต้องมาลองดูกันนะครับใช่ไหม โอเค55ทุนคืนแล้วว้าวเราได้ทุนคืนแล้วนะครับท่านผู้ชม ว้า ดูซิดูซิดูซิเตยเตอไปไปเตอไป เตย เอาล่ะดูมาขึ้นไปอีก ได้ไม่เยอะเท่าไหร่แฮะได้สักเราลงไป5เราก็ไม่ได้โอ้ไก่แตกไก่แตกเหรอ ไก่แตกเหรอ อู้ คือแบบ คือไก่ไม่ได้แตกมานานมากอะท่านผู้ชม คือไม่ได้แตกมานานมากแล้วอะคือท่านผู้ชมคือแบบ นานมากที่ไม่แตกไก่คือโอ้โหทั้งอาทิตย์นี้ผมเล่นมา2 อาทิตย์แล้วคือไก่ไม่แตกเลยนะท่านผู้ชมนี่คือเพิ่งจะมาแตกวันนี้แตก โอ้ย พระเจ้าไก่แตกนะครับท่านผู้ชม โอ้โห กำไรแล้วก็หวังตอนนี้จริงๆก็คือหวังกำไรแค่200 200 200 300อ่ะจริงๆ200 300อ่ะ ไม่อยากเชื่อว่าจะได้กำไร โอ้โห500ไปอีกดูซิจะถึง600ป่ะ600ไหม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  มา เอาละครับผม อีกนิดนึงขออีก600ขอ600 600 600 600 600 600 600 600ขึ้นไปอีกนิดนึง ก็เกือบ600นะจริงจริงก็เกือบ600นะก็เขียได้จริงก็ได้อยู่แหละ จริงก็ได้อยู่ก็ถือว่ากำไรอยู่นะ เฮ้ยไม่สิเข้ามาแค่ได้กำไรก็พอแล้วจริง <laughs> เอาละครับ โอ้ได้มัน591นะครับผม ของดี แล้วก็ลองกดสักหน่อยสิ ลุย ปึ๊บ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  ไม่ติดฮะแต่ก็เกือบติด มีเอา2ตัวอย่างนี้ติดตอนรอบมันก็ดีดิ รอบก็ดีเนี่ย ก็เล่นละเอียดโรบนะครับผม มาที่ว่าเร็วยังต้องแพ้รานะครับผม เพราะ ราไปก่อน ขอบคุณครับ ขอบใครด้วยล่ะ